สวัสดีครับ วันนี้ครัวฮิมโต้งครับ ขอนำเสนอเมนู ซุปหางวัวครับผม หรือว่าซุปหางงัวนะครับ ทางเหนือก็เรียกงัว วันนี้ได้หางวัวสวยๆนะครับ จากตลาดมาหนึ่งหางนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็นำหางวัวมาเผานะครับผม ลนไฟนะ นี่ใครจะใช้เป็นแก๊สเป่านะ หรือว่าใช้เป็นเผาถ่านเผาฟืนก็ได้นะครับผม อุดเผาเอาขนอ่อนเอาสิ่งสกปรกนะครับ ออกนะครับ แล้วก็นำมาล้างมาขูดนะครับผม ให้ขาวให้จั๊วะอย่างนี้เลยนะครับ ขาวจั๊วะเลยนะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นนะผม หั่นเป็นแว่น หั่นเป็นชิ้นนะ หรือว่ากกนะครับผม ทางเหนือเรียกกก กกหางวัวนะครับ เนี่ยเราก็มาหั่นมาเนี่ย มากกอย่างนี้นะครับ นี่ทำเป็นชิ้นๆนะครับผม แต่มันเราไม่ต้องทำเป็นชิ้นเล็กนะครับผม ซุปหางวัวนี่ต้องเป็นแว่นๆนะ ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม เวลาตุ๋นมาแล้วจะอร่อยนะ สะใจนะเวลากิน อันดับแรกเลยนะครับ เราก็นำหม้อมาตั้งไฟนะผม ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เกลือสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปนะ น้ำเดือด เราก็ใส่หางวัวที่เราหั่นหรือสับเป็นชิ้นแล้วนะครับ เอาไปต้มตุ๋นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการดับกลิ่นนะครับผม ดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นของวัวนะครับผม อ่า แล้วก็เป็นการตุ๋นไปด้วยนะ อ่า เขาเรียกว่าตุ๋นน้ำแรกนะครับผม ตุ๋นน้ำแรก ส่วนผสมในการทำซุปนะครับ ก็จะมีหอมหัวใหญ่นะครับ มะเขือเทศนะครับผม หอมแดงนะครับผม เอาไว้ซอยนะครับผม มะนาวเอาไว้ปรุงรสนะครับผม แล้วก็พริกแดงจินดาเอาไว้ปรุงเผ็ดนะครับผม เนี่ยเติมความเผ็ด โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมนะครับ ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนั่นเองนะครับ แล้วก็นำหอมหัวใหญ่มาปอกนะครับ แล้วก็หั่นเป็นสี่ซี่นะ เป็นชิ้นใหญ่นะครับผม และก็มะเขือเทศนะครับ ผ่าสี่นะครับผม แบบนี้เลยนะ ซอยขึ้นช่ายไว้นะ ดีว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมผักชีใบเลื่อยนะ เสร็จแล้วนะครับ มาปอกหอมแดงแล้วก็มาซอยกันเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาหอมแดงมาเจียวนะครับ ซุปหางวัวต้นตำรับต้องมีหอมแดงเจียวไว้โรยด้วยนะครับผม นี่เราก็จะเจียวอย่างนี้นะครับ เจียวให้มันเหลืองมันหอมนะครับผม ไม่แล้วมันจะขมนะครับ มันจะไม่อร่อยนะครับ น้ำแรกจากการตุ๋นนะ ตุ๋นต้มนะ เพื่อดับกลิ่นนี่เราก็ใช้เวลานะครับในการตุ๋นสัก สามสิบ นาที ใช้เวลาตุ๋นมาแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนนะครับผม เออ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาตุ๋นซุปนะครับ อันนี้ก็จริงจังแล้วนะครับ เป็นน้ำซุปที่ใช้สดร้อนๆได้เลยนะครับผม นะครับ แล้วก็เกลือสักหนึ่งช้อนโต๊ะ หางวัวเราเนี่ยทำการตุ๋นมาแล้วมันไม่มีความคาว ไม่มีความเหม็นแล้ว เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปในน้ำได้เลยนะครับ ในหม้อนะครับผม ใส่ในหม้อได้เลย ก็ใส่ไปเลยครับหอมหัวใหญ่กับมะเขือเทศนะครับผมใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เอา อ่าพริกนะผม มาทุบๆนะครับแล้วก็สับหยาบๆนะครับไม่ต้องเอาละเอียดมากใครมีครกก็ตำก็ได้นะครับผมใส่ไปในหม้อสักส่วนหนึ่งนะครับผมให้มันมีความเผ็ดปลแหลมปลแหลมนิดนึงนะครับ นี่ก็ใช้เวลาตุ๋นจนแบบว่าหอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะครับมันเปื่อยเลยครับหางวัวเราก็จะเปื่อยนุ่มเหมือนกันแล้วก็ตักใส่ชามได้เลยนะครับผมปรุงรสก็ตามชอบครับบีบมะนาวเพิ่มเติมลงไปนะครับผมน้ำซุปก็จะมีความเค็มของเกลือนะนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ความหวานความเปรี้ยวนะของ มะเขือเทศนะครับผมโรยด้วยหอมแดงเจียวนะครับผมแล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะครับที่เราเตรียมไว้เออลองทำดูนะครับหากถูกใจกับเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับครัวฮิมโต้งครับสวัสดีครับ